ยืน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  หยุดหยุดหยุด
จ้ะ
โวกวีโอคันมันเริ่มพัดตองสิได้โพโวกวีเว คันหลายใจเว้าสู่กองความปากหวานดังอ้อยใจนั่นผัดเหล่าคม ลมหลายกลายเป็นแรงฝนตกแห้งดินผัดไงคันมีไม่มักนาสิลืมน้องผู้อยู่คอย ดอกกระยอมบานตอนตามันมาวอนใจนะ
เข้าไปยังฮะ เข้าไป เข้าไป
นี่น้อง ค่อยๆค่อยๆ อุ้ย สาว
จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง
หลายท่านที่มาจากต่างจังหวัดนะครับท่านยังไม่เคยไปแม่น้ำโขงท่านเดินตรงจากจากหน้าวัดอยู่ตรงไประยะทางประมาณ โขง เวลา ศูนย์แปดจุดสิบห้า น นายเริงศักดิ์มหาวินิจฉัยมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมประธานในพิธีเดินทางมาถึง เวลา ศูนย์แปดจุด สองศูนย์ น ประธานและผู้ร่วมพิธีเคลื่อนขบวนแห่เครื่องบูชาพระธาตุพนมจากประตูโขงมายังบริเวณพิธีและนำเครื่องบูชาวางบนแท่นบูชานะครับ ประธานมายังเต็นท์พิธีสงฆ์จุดธูปเทียนวางเครื่องบูชาจุดธูปเทียนบูชาพระธาตุพนมและอ่านคำบูชาพระธาตุพนมประธานกลับมายังเต็นท์พิธีสงฆ์ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธีสงฆ์นะครับจากนั้นประธานและผู้ร่วมพิธีมายังเต็นท์รับรองเพื่อชมการรำบูชาพระพระราชพุทธรรมพุทธบูรณ์โดยอำเภอปราสาทและอำเภอศรีสงคราม ชุดรำทั้งหกชุดนะครับ ห้าสิบเก้าบาทนะครับจำนวน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า บาทในนามของ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่นครพนมนะครับ วันนี้มีประเพณีครับเขาเรียกว่างานออกพรรษานะจัดกันหลายที่ทุกที่ทุกจังหวัดทุกอำเภอทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับผมอยู่นี่เรียกว่าตรงหน้าพระธาตุพนมเลยนะฮะก็เรียกเป็นด้านนี้ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นประตูนะครับท่านผู้ชมและด้านนี้ก็จะเป็นพระธาตุองค์พระธาตุพนมครับที่ชาวไทยทุกคนนะจะเป็นเชื้อสายฝั่งลาวนะครับก็มาสการอยู่แล้วก็คนไทยภาคอีสานก็จะอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวจะมีการแห่นะฮะเดี๋ยวจะได้ชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปข้างในดูว่ามีอะไรบ้างครับตามกันไปครับ
เดินทางกลับบ้านโดยตลอดปลอดภัยปีหน้าฟ้าใหม่มาชม
ไม่ได้ ถ่ายเป็นคลิปมันเนี่ยมันเดินเดินอย่างเงี้ย มันบ่นกันมั่งไง ถ้ามันลำจะไม่สวยถ้ามันเดินมันก็จะฉีกแนว เอาไปดักถ่ายตรงนี้สักหน่อยค้างอ่ะมันเดินมาเนี่ย
ข้าพเจ้า ปฏิบัติสมควรแล้ว สังโฆ นี่แลคือพระสงฆ์สาวก นายโย นายโย เป็นผู้ควรของทำบุญ วัน เอกา ตัง มังสังฆังศิราสานามา มิ ข้าพเจ้าขอ บาร มีสัมปันโน อานันติ กรุณา มุทิตาอุเบกขา ภาโน โส ภะคะวะ มิสัมปันโน เมตตาไม ตรี กา สัม มาปะระมะ